มะรุมนี่กล่าวกันว่า ใครปลูกมะรุมนี่เหมือน มีโรงพยาบาลไว้ในบ้านว่างั้น เพราะว่ามีประโยชน์จากส่วนต่างๆของต้นเนี่ย แทบทั้งต้นเลย อย่างเช่นใบเนี่ยใบ เขาบอกว่าเพื่อให้ได้ประโยชน์เต็มที่เนี่ยควรจะรับประทานใบสดที่ไม่แก่หรือว่าอ่อนเกินไป การใช้ใบสดปรุงอาหารต่างๆสามารถทำได้ตามความต้องการ เนื่องจากใบมะรุมนี่มีธาตุเหล็กสูง เพราะฉะนั้นถ้าหากว่า ทารกในวัยเจริญเติบโตถึง2 ขวบนี่ก็อย่าให้รับประทานในปริมาณที่มากเกินไป ใบมะรุมสดมันก็เหมือนผักใบเขียวทุกอย่างนะครับไม่ควรจะกินเป็นจำนวนมากเพราะว่ามันจัดเป็นยาถ่ายประเภทหนึ่งพอทานเข้าไปมากๆก็ถ่ายนะครับ พอเริ่มรับประทานในบางท่านอาจจะมีอาการท้องเสียแต่ว่าอาการต่างๆนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนนะครับเป็นไปตามสภาพร่างกายของแต่ละคน ใบสดเปล่าๆของมะรุมนี่จะมีรสเผ็ด แต่เมื่อนำมารับประทานกับข้าวหรือว่าแซนด์วิชนี่จะไม่รู้สึกเผ็ดเลย จากหนังสืออ้างอิงของดร.ฟุกเล่บอกว่าถ้าคั้นใบมะรุมสดดื่มวันละ1ช้อนโต๊ะจะสามารถรักษาอาการของโรคเบาหวานได้แล้วก็ควบคุมความดันโลหิตสูงได้ด้วย มีพระสงฆ์ที่วัดป่าธรรมชาติท่านฉัน ใบมะรุมเนี่ยเป็นประจำแล้วท่านก็บอกว่าไม่ค่อยเป็นหวัด ท่านว่าอย่างนั้น การรับประทานใบตากแห้งเนี่ยจะให้ผลดีกว่าใบสดเพราะว่าสามารถรับประทานได้มากกว่าผลย่อมดีกว่าทั้งยังสะดวกกับการพกติดตัวไปตามที่ต่างๆแม้ว่าการรับประทานใบแห้งนี่จะทำให้ขาดวิตามินซีไปบ้างก็ตามแต่ก็สามารถหาทดแทนได้จากพืชผักและผลไม้ต่างๆการรับประทานใบแห้งของมะรุมนี่อาจจะชงดื่มเป็นน้ำชา ซึ่งอาจจะให้ผลช้ากว่าในรูปของแคปซูล การทำใบมะรุมตากแห้งเนี่ย ขอแนะนำให้ปลูกมะรุมเอง ต้นมะรุมนี่ไม่ต้องการที่มากอะถ้ามันตัดมันเล็มเป็นประจำต้นมันจะไม่สูงใหญ่มากสามารถจะปลูกลงดินหรือว่าปลูกในกระถางก็ได้ทีนี้การทำผงมะรุม ก็ทำได้หลายวิธีอย่างเช่นบดด้วยเครื่องบดกาแฟก็ได้ใส่ครกตำก็ได้ ถ้าไม่สามารถจะหาได้ทั้งครกทั้งเครื่องบดกาแฟก็ให้เอาใบมะรุมแห้งๆ ใส่ตะแกรงถี่ๆแล้วก็ใช้แปรงลวดปัดไปปัดมาก็จะได้ผงมะรุมแห้งเก็บใส่กระป๋องหรือว่าขวดแต่ว่าขวดนี้ต้องเป็นขวดทึบแสงนะครับ มะรุมผงก็เช่นเดียวกันก็ควรจะเก็บในขวดทึบแสงเช่นเดียวกันครับ ทีนี้มาถึงฝักมะรุมนี่นำไปปรุงอาหารได้หลายประเภทคนรู้จักต้นมะรุมก็จากฝักเนี่ยนะครับเพราะว่า ส่วนใหญ่ก็จะไปแกงส้มมาอย่างอื่นก็ไม่เห็นจะเอาไปทำอะไรกัน หรือบางคนก็เอาไปผัดก็ได้มะรุมที่มี ฝักอ่อนมากๆเนี่ยขณะที่เปลือกยังไม่แข็งจะมีรสชาติคล้ายๆถั่วฝักยาวนะ นำมาประกอบอาหารได้เช่นเดียวกับถั่วฝักยาว ฝักมะรุมกลางอ่อนกลางแก่เวลานำมาปรุงอาหารเรามักจะปอกเปลือกก่อน ต่อไปเมล็ดครับเมล็ดแก่เมล็ดมะรุมก็เหมือนกับใบคือมีคุณค่ามาก เพียงวันละ1เมล็ดก่อนนอนจะช่วยการขับถ่ายในตอนเช้าเป็นไปอย่างสม่ำเสมอ เมื่อการขับถ่ายกลับเป็นปกติแล้ว ก็ขอแนะนำว่าควรจะงดการรับประทานเพราะว่าเม็ดมะรุมเป็นยาปฏิชีวนะอย่างอ่อนนะครับถ้าใช้ติดต่อกันเป็นเวลายาวนานก็จะไม่ค่อยดีแล้วเขาบอกว่า ถ้าหากว่าเวลาเราเดินทางไปไหนมาไหน ถ้าไม่ค่อยแน่ใจในเรื่องความสะอาดของน้ำและอาหารเนี่ยให้เคี้ยวเมล็ดมะรุมคั่วไปด้วย จะช่วยป้องกันโรคท้องเดินได้ อีกอย่างหนึ่งครับน้ำมันมะรุม เมล็ดมะรุมให้น้ำมันที่มีคุณสมบัติเป็นเลิศเมื่อหลายพันปีมาแล้วชนชาติอียิปต์โบราณนำน้ำมันชนิดหนึ่งมาใช้ปรุงอาหารบำรุงและรักษาผิวพรรณแล้วก็ใช้เป็นน้ำมันหล่อลื่นที่มีคุณสมบัติพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นเวลานานแค่ไหนน้ำมันชนิดนี้จะไม่มีการเปลี่ยนสภาพของสีของกลิ่นแต่อย่างใดยังคงสภาพเดิมคนโบราณเขาเรียกน้ำมันมะรุมนี้ว่าเบนออยล์ เอาไปใช้เป็นน้ำมันหล่อลื่นนาฬิกาชนิดดีที่สุดในโลก รวมทั้งใช้เป็นส่วนผสมในเครื่องสำอางราคาแพงด้วย น้ำมันมะรุมนี่มีคุณสมบัติในการรักษาโรคน้ำกัดเท้าแล้วก็โรคผิวหนังอันเกิดจากเชื้อราต่างๆรวมทั้งป้องกันพยาธิไชเท้าถ้านำมาทาเท้าก่อนที่จะย่ำน้ำ สรุปสรรพคุณต่างๆของน้ำมันมะรุมก็คือ 1 ใช้ปรุงอาหารได้เช่นเดียวกับน้ำมันมะกอกแต่ว่าดีกว่าเพราะว่าไม่มีกลิ่นเหม็นหืนภายหลัง 2 ช่วยบำรุงรักษาผิวที่แห้งให้ชุ่มชื้นอ่อนนุ่มแล้วก็ช่วยชะลอความเหี่ยวย่นของผิว 3 ช่วยรักษาโรคเชื้อราตามผิวหนังเช่นโรคน้ำกัดเท้าเชื้อราตามซอกเล็บและผิวแห้งเพราะเชื้อรา 4 ช่วยรักษาแผลถูกมีดบาดหรือว่าแผลสดเล็กๆน้อยๆ 5 ลดอาการผื่นคันตามผิวหนังและอาการแพ้ผ้าอ้อมของเด็กอ่อน 6 ลดอาการปวดบวมของไขข้ออักเสบโรคเกาต์ 7 ช่วยรักษาแผลในปากหรือว่าแผลของโรคปากนกกระจอก 8 ใช้นวดกระชับกล้ามเนื้อและบรรเทาอาการปวดเมื่อยของกล้ามเนื้อได้เป็นอย่างดี 9 ช่วยบรรเทาอาการเกิดสิวบนใบหน้า 10 ช่วยลบรอยจุดด่างดำของผิวอันเป็นผลจากการโดนแดดหรือว่าการเสื่อมตามวัย 11 ใช้นวดศีรษะรักษาโรคเชื้อราบนหนังศีรษะบรรเทาอาการผมร่วงง่ายแล้วก็อาการคันศีรษะ 12 ช่วยถอนพิษแมลงสัตว์กัดต่อย 13 บรรเทาอาการปวดเมื่อยตามบั้นเอวและขาเนื่องจากการยืนนานๆอาการปวดตามไหล่แล้วก็ปวดศีรษะ 14 ใช้เป็นน้ำมันหล่อลื่นต่างๆประจำบ้านทำให้สิ่งของไม่เป็นสนิมนะครับ